สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นำเสนอผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ วันนี้นำมาเป็นเซตสีธรรมชาตินะคะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบสีธรรมชาตินะคะ เลือกชมได้นะคะ เลือกนำไปใช้นะคะ เบอร์โทรจะไว้ตรงนี้นะคะ จะปักหมุดไว้ใต้คลิปนะคะ จะมีภาพนิ่งไว้ท้ายคลิปนะคะ ให้ทุกท่านได้พิจารณานำไปดูแลนะคะ มาชมผ้าผืนแรกนะคะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะผ้าสามตะกอนะคะ สมปักปูมชายครุยค่ะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ ผืนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำยานะคะ ถ้าอาบน้ำยาจะสวยกว่านี้ท่านใดสนใจนะคะ สามตะกอสมปักปูมชายครุยสีธรรมชาตินะคะ ราคาเบาเบาเบาแบบสุดๆนะคะ ผืนละ สองพันสองร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ราคาถูกมากนะคะ สามตะกอสีธรรมชาตินะคะ สมปักปูมชายครุยเนี่ยราคานี้ไม่ค่อยมีนะคะ เราคัดผ้าสวยๆราคาเบาๆมาให้ทุกท่านแล้วนะคะ เลือกซื้อไปใช้นะคะ พื้นต่อไปนะคะ สามตะกอเหยียบเหาะหรือเหยียบโคมนะคะ สมปักปูมชายครุยสีธรรมชาตินะคะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ ผืนนี้สองเมตรกว่านะคะ สองเมตรกว่า สามตะกอเหยียบเหาะนะคะ หรือเหยียบโคมสีธรรมชาติ ราคาเบาๆนะคะ สองพันสองร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้าสามตะกอนะคะ ลายโฮเปรขนองสวยๆนะคะ สีหวานหวาน สมปักปูมชายครุยนะคะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ ลายนี้สวยนะคะ เล่นลายเล่นสีได้สวย ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สองพันเก้าร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปนะคะ สามตะกอเครือสมอนะคะ สมปักปูมชายครุยนะคะ สีธรรมชาติค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ เป็นผ้าเชิงช้าง ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าสามตะโกเครือสมอสมปักปูม ชายครุยสีธรรมชาตินะคะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้าหกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ สีธรรมชาติค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ หกตะกอทอยกดอก ลายลูกแก้วนะคะ สีธรรมชาติค่ะ สนใจทักมานะคะ เซตนี้เป็นเซตผ้าสีธรรมชาตินะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าหกตะกอนะคะ ทอยกดอก ลายลูกแก้วนะคะ สีธรรมชาติ อันนี้ออกหวานนะคะ สีธรรมชาติสีจะประมาณนี้นะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สามพันห้าร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้าหกตะกอ ทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ มีหน้านางชายครุย สีธรรมชาติค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียว ผ้าเชิงช้างนะคะ ผ้าเชิงช้าง ลายแบบนี้น่ารักน่ารักนะคะ ลายเล็กๆเต็มผืนค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ หกตะกอทอยกดอก ลายลูกแก้วนะคะ สีธรรมชาติมีหน้านางชายครุยเชิงช้าง ผืนละ สามพันเก้าร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ สีธรรมชาติอีกผืนผ้าเกรดพรีเมียมนะคะ ผ้ายี่สิบแปดตะกอทอยกดอก ลายลีลาวดีนะคะ มัดหมี่ลาย รวงข้าวนะคะ มีหน้านางค่ะ สีธรรมชาติสวยๆค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียว ผืนนี้สวยมากๆนะคะ อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ รอท่านผู้ชมรับไปดูแลนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สี่พันแปดร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อาบน้ำยารอแล้วนะคะ เย็บริมรอแล้วรอส่งอย่างเดียวนะคะ สนใจทักมาค่ะ วันนี้นำเสนอผ้าสวยๆแปดผืนสีธรรมชาตินะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบสีธรรมชาติ รับรองไม่ผิดหวังนะคะ เราคัดเนื้อผ้าคัดเกรดผ้ามาให้ทุกท่านแล้วนะคะ ตอนนี้ผ้าไหมเริ่มแพงแล้วนะคะ เริ่มราคากำลังขยับขึ้นนะคะ แต่ยังไม่สูงมากนักนะคะ ท่านใดสนใจ โทรมานะคะ เบอร์โทร อยู่ตรงนี้ปักหมุดไว้ใต้คลิปนะคะ จะมีภาพนิ่งไว้ท้ายคลิปด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อรับชมคลิป ใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ